สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 25 นะครับผม สำหรับวันที่ 25 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 วิ่งรูด 1 กับ 3 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 0 5 5 8 0 3 สำหรับ 05 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 58 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 803 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม 30 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมต้องขอโทษนะครับผม ก็เข้าชุดวินนะครับผม 285 นะครับผม เน้นให้อย่างดีนะครับผม เป็นชุดวินนะครับผม ก็มานะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่เอาไปตัดเล่นนะครับผม 8558 นะครับผม เกือบแตก 3 ตัวนะครับผม835 นะครับผม ผิดไปตัวเดียว ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 28 นะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมจะมี 05 043 752 นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 5 นะครับผม วิ่งรูด 0 แล้วก็ 3 5 มี 51 52 54 56 กับ 59 นะครับผม 0 จะมี 01 02 04 แล้วก็ 05 นะครับผม สำหรับ 3 นะครับผม 32 34 35 และก็ 38 นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี 57 07 และก็ 37 นะครับผม ครับ <laughs> สำหรับเบิ้ลนะครับผม มี 55 00 และก็ 33 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม แอดมินจะจับในตารางเหมือนเดิมนะครับผม คือ 742 นะครับผม เป็นชุดวินนะครับผม 901 854 751 143 และก็ 053 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 28 สิงหาคม 2566 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 5 วิ่งรูด 0 กับ 3 นะครับผม เม็ดเดียวนะครับผม 5 นะครับผมสำหรับ 0 รองนะครับผมตัวรองนะครับผม 5 มี 56 59 นะครับผม 54 52สำหรับ 0 นะครับผม 02 04 05 สำหรับ 3 นะครับผมจะมี 34 35 38 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมี 57 07 แล้วก็ 37 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิร์น5500สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 742 751 แล้วก็ 854 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ